หกสิบฟุตเท่าไหร่
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับเอ้ยเหมือนช่างเบิร์ดจะออกไปก่อนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Drag Diesel ครับวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง Drag Diesel Channel วันนี้เรามาที่นี่ครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็เป็นสนามสุดท้ายของปีแล้วกันสนามนี้เป็นสนามสุดท้ายของปีครับทางโตโยต้าใจดีครับเนื่องจากมีเวลาหลายคันของรถ Big Ten ที่เป็นเวลาที่ค่อนข้างดีที่น่าสนใจโตโยต้าก็เลยมาจัดที่นี่อีกครั้งฮะครั้งสุดท้ายประจำปีที่สนามบุรีรัมย์กันเลยเพื่อให้ได้ประลองเวลากันว่าใครจะเป็นรถที่เร็วที่สุดครับแต่วันนี้ไม่มี battle นี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นของเอ่อรถที่จะมาทำการวิ่ง หาเวลาดีๆในวันนี้ครับก็จะมีบอลบุ๊กสุพรรณแล้วก็มีหลายๆคันไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันว่าเวลาใครจะดีที่สุดเพราะว่ารอบนี้ไม่ต้อง battle แล้วไม่ต้องชิงเฟิงชิงไฟกันให้วุ่นวายก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ใครจะเร็วที่สุดเชียร์ใครยังไงลองคอมเมนต์มาไปเดี๋ยวไปดูกันนี่ครับเรามาถึงบุรีรัมย์ก็มาเจอคันแรกครับมาถามเจ้าของรถกันนิดนึงนี่เจ้าของรถ <laughs> เจ้าของรถอยู่นี่อันนี้ตัวปลอมอันนี้ตัวปลอมอันนี้สวัสดีพี่ต้นครับอันนี้เจ้าของรถใช่ไหมพี่ต้น
ใช่ครับอนาคต
อ๋ออนาคตอ้าวร้องไปแล้วชลบุรีเราเป็นไงบ้างพี่
ชลบุรีเหรอ ยอม
มันเลื่อนจริงๆนะเอาจริงนะ
มันแบบ เออ
ชลบุรีเนี่ยถ้าให้ผมดูนะรถแรงไม่ต้องคุย
ครับ
ขอให้ลงพื้นที่ล้อให้ได้วิ่งได้หมด
ปิง ปิงบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้ใช้ไปสามสิบเองคันเร่ง
โอ้โหจริงดิเตบิงบอกออกบูทแปดปอนด์โอ้โห
รถบูทอะไรหมดทุกอย่าง
อ่า อ่ะทีนี้พอมาถึงสนามนี้แล้วกัน
ครับ
สนามค่อนข้างโอเคแล้วเอาไงกับสนามนี้ดีแผนเรา
ก็สู้เต็มที่ครับ
อ่า
เอาให้ผลออกมาให้ดีที่สุด
เฮ้ยแต่เมื่อคืนเห็นแวบๆหน้าเฟซ
เมื่อคืนอ๋อเมื่อคืนซ้อมมีซ้อม
ซ้อมเป็นไงซ้อมเป็นไง
ซ้อมก็สิบสิบจุดสี่
สิบจุดสี่เวลาพี่เอปะทูเลยนะเออแต่เราเป็นสิ่งสนามซ้อม
สิงห์สนามซ้อมใช่เห็นเห็นเห็นพี่แจ็คบอก
อ่าพี่ต้นบอกแล้ว แต่เดี๋ยวมาดูสนามจริงว่าจะสิบเท่าไหร่
ครับ
เอาโอเคเอามาพี่ต้น
ครับ
นี่ฮะอันนี้ก็พี่ต้นดูไบมาดูแลเองฮะสองงานละสวัสดี
สวัสดีครับผม
พี่หมัดอัลฟาเทคหน่อยครับ
เฮ้ย
อ๋อย้ายค่ายแล้ว
หมัดอี ซี ยู
มาทำอะไรวันนี้
วันนี้ก็มาดูแลซูเปอร์รีโวครับ
อ๋อซุปเปอร์รีโวนี่ก็ทำอ่าทำที่
Big Ten เรา
อี ซียูทั้งหมดเครื่อง
ใช่ครับ กล่อง อี ซี ยูทั้งหมดครับ
อ่า
เครื่องนี้อยู่สูตรของทางร้านเขาเลยครับ
แล้วทำไมรถพี่ขับเดิมๆอ่ะ
เปล่าพอดีไม่มีเงินแต่งครับ
อันนี้พี่หมัดก็มาแข่งใน circuit ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็มาดูแลลูกค้า
ใช่ circuit ด้วยแล้วก็มา ใช่ครับผมครับ
อ่าเชียร์ใครพูดไป
เชียร์ไม่ได้ครับผมเชียร์ทุกคนเลยครับวันนี้ครับ
เออถ้าเชียร์ใครโดนตีแน่นอนโดนท้าแล้วโอเควันนี้เอาพี่หมัดนี่วันนี้พี่หมัดก็มาแข่งรถแล้วกันครับนี่ครับ เรามา หาแชมป์กันดีกว่า <laughs> แชมป์สนามชลบุรีแชมป์ใหม่ล่าสุดเลยนี่ครับสวัสดีพี่นัทครับ
ครับเลยครับ
จริงๆพี่นัทเนี่ยผมติดตามอยู่ตั้งแต่สนามบุรีรัมย์รอบแล้วเหนื่อยมากรถ
ครับ
ค่อนข้างกวนใจมากเลย แต่วิ่งไม่ได้ที่บุรีรัมย์แต่ไปแชมป์ชลบุรีเลยเว้ย แต่รถแรงมากเป็นยังไงบ้างเล่าให้เพื่อนๆเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดหนึ่งพี่นัท
ก็สนามแรกสนามแรกที่บุรีรัมย์นะครับเกิดปัญหาเรื่องเอ่อเกี่ยวกับระบบสายไฟกับเซ็นเซอร์ท้ายราง
อ่า อ่า
ครับแล้วก็แก้ไขไม่ทัน ก็เลย บายไปสนามนั้น
อ่า
ครับแล้วจากนั้นก็ไปไปที่
ปรับปรุงแก้ไข
ครับหนองค้อ
อ่า
ก่อนก่อนมาไปหนองค้อเนี่ยคือเอาไปขึ้น dyno
อ่า
กะว่าจะไปจูนเก็บรายละเอียด
มาเท่าไหร่รีโวของเราเนี่ย
ก่อนหน้านั้นนะห้าร้อยหกสิบหก
อ่า
torque พันหนึ่งห้าสิบ
อืม
ครับแต่ว่าเครื่องเครื่องพังกลาง dyno เลย
อ่า
ก็เลย ผมผมทำเครื่องสำรองไว้ใช่ครับผมทำเครื่องสำรองไว้กะไว้วิ่งสนามนี้
โอ้หนองคอนี่สดใหม่เลย อืม อ่า
ปรากฏว่าก็เลยได้เอาเครื่องตัวนั้นมามาประกอบ
อ่า
เสร็จตอนบ่ายสามก็ขึ้นสไลด์ไปไปวิ่งที่หนองค้อเลย
อ๋อ ไอที่ว่า run-in บน dyno ถูกต้องไหมไอ้ run-in บนสไลด์เออ
ใช่ครับ ครับ
ก็คือ run-in ไปบนสไลด์ติดเครื่องไป
ใช่
วิ่งจากอุดร
ไม่ครับวิ่งอยู่ชลบุรีครับบ้านผมอยู่ชลบุรีมีหลังหนึ่ง
อ๋อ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 โอเคก็
ผมเอาไปทำที่บ้าน ครับ
วันนั้นใครขับพี่พี่นัทอธิบายนิดนึง
พี่ต้นพี่ต้นความเร็ว
มันมันเกิดอะไรพี่ที่ที่ที่คนขับไม่ใช่คนนี้นี่
ก็ปกติไอ เอ็ม Project D ครับครับทีนี้รถมันติดมาไม่ทัน
อ่า อ๋อมาไม่ทันเลย
ครับผมก็เลยต้องหานักแข่งที่อยู่ในพื้นที่เพื่อให้เข้ามาแข่งให้ทัน
อ๋อ ซึ่งต้นเขาไม่เรียกก็คือคนพื้นที่ชลบุรี
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยโทรให้ต้นมาขับให้กูหน่อยประมาณนี้พี่ต้นก็มาทันเวลา
ใช่ครับใช่ครับ ครับสิบนาทีถึงเลยแน่นอนมาก
ประธานโทษและต้นเขาไม่เร็วนี่คนพื้นที่แล้วคนเจ้าของสนามนั้นด้วยแทบจะ
ครับใช่ครับโชคดีโชคดีเลยครับโชคดีจริงๆครับ
เซียนจัด อืมโชคดีก็เลยเข้ารถแรง
ครับ
ออกได้คนขับดี
ครับ
คิดว่าน่าจะพร้อมละ
ครับ
เจ็ดจุดศูนย์เลย เร็วที่สุดในคืนนั้นด้วยไม่มีใครวิ่งได้เลย
ใช่ครับ ครับ
ก็ได้แชมป์ภูมิใจมากน้อยแค่ไหนสำหรับแชมป์ครั้งนี้
ก็ไม่ไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้จริงๆแล้วที่มาเนี่ยมาเพราะว่าอยาก
อืม
อยากลองพัฒนาทีมงานตัวเองกับทีมงานเพื่อให้ได้ตัวเลขที่ดีที่สุดในในในของเราเองเพื่อเราเราไม่ได้กะว่าจะมาแข่งกับใคร
อ่า อ่าอ่า อ่า
ครับนั่นแหละครับ แต่ทีนี้มัน มาไกลเกินฝัน
อ่ามาเข้ามาเข้าชิงได้แล้วก็โอเคละ
ครับ ครับ ครับ
แล้วสุดท้ายก็ไอเบสก็โดนแดก <laughs> นะฮะอ่ะทีนี้ขอบคุณใครบ้างพี่ขอบคุณใครบ้างรถคันนี้
ครับ ก็พี่เก่งและกระบัง
อ่า
ครับแล้วก็มี Attack Force
อ่า
มี บี อาร์ ซีครับมี
อ่า
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์
อี ซี ยู Shop
อ่า อีซี ยู Shop
อ่า
ครับแล้วก็
แล้วก็โตโยต้า โตโยต้าโตโยต้า
Toyota Toyota อุดรธานี
โตโยต้าอุดรด้วย
ครับ ครับ
อ่าแล้วทีนี้ใครขับพี่วันนี้
ครับ ก็พี่ต้นเขามาเร็วครับ
อ๋อพี่ต้นต้องตามแล้วกูว่าซื้อตัวแล้วล่ะวันนี้อ่ะ
ครับ
โอเคได้ขอบคุณครับพี่นัท
มาครับพี่
ใครที่เชียร์สายอีสานนี่ต้องคันนี้นะสีส้มสีส้มโตโยต้าอุดรธานีนานาพี่นัท เอ ที เอ็ม ไปแล้วลองไปคุยกันอื่นไปมาเรามาอีกหนึ่งคันครับ ก็จริงๆผมติดตามคันนี้อยู่เพราะว่า วันเนี้ย มันเป็นทางของเขาแล้วเพราะอะไรเพราะว่า ของนักจิตเนี่ยคนขับค่อนข้างมือใหม่นิดนึงอันนี้เราต้องเข้าใจว่าต้องพัฒนาเรื่อยๆแล้วก็นักแข่งหลายๆคันเขาก็ ค่อนข้างเชี่ยวในสนามอยู่แล้วแต่วันนี้ไม่ต้องชิงไฟเว้ย เอาเวลาที่ดีที่สุดใครขับเร็ววันนั้นรับที่หนึ่งไปเลยซึ่งคันนี้แหละเป็นคันที่น่าจับตามองแล้วเพราะว่า รถเนี่ยแรงอยู่แล้วแล้วคนขับไม่ต้องไป เครียดกับการชิงไฟการออกไฟเดี๋ยวไปดูกันป่ะถามนักจิตดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมแอบเชียร์คันนี้เลย
ครับ
เพราะเบื้องต้นรถนักจิตแรงมาก
ครับ
แรงเนียนแล้วนักจิตชำนาญเรื่องระบบน้ำมันทำอะไร มันเป๊ะอยู่แล้วมันเข้าทางเราอยู่แล้ว
ครับ
แล้ววันนี้ไม่ต้องชิงไฟ
ครับ
อ่าทีนี้แผนเราเป็นยังไงบ้างนักจิตวันนี้
ก็ให้ขับ ให้ขับให้เต็มที่ก็คือพยายามเข้าให้ครบห้าเกียร์
อ่า อ่า
นะครับถ้าครบห้าเกียร์นั่นคือเวลาที่แท้จริง
อ่า
ครับผม
ทีนี้คันนี้เคยวิ่งไว้แบบที่เห็นเวลาแล้วตอนนี้เท่าไหร่นะจิต
ซ้อมเมื่อคืนนี้ สิบจุดหก แล้วครับ วันนี้น่าจะเวลาน่าจะดีกว่าเมื่อคืน
สิบจุดหกโอ้โห
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ
นะครับก็วันนี้ ภาระคนขับค่อนข้างน้อย
น้อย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 
เอาให้ครบห้าเกียร์แค่นั้น
น้อย
รู้เวลาเลย
ใช่ครับ
อุ้ย สิบจุดหก นี่เร็วนะ สิบจุดหกนี่
ใช่
qualify อันดับหนึ่งของจ็อบรอบที่แล้วเลย
ใช่ครับ
เออโหนะก็ติดตามเชียร์คันนี้คันนี้ผมแอบเชียร์เลยเอาครับนะจีครับ
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คันนี้น่ากลัวบอกเลย เพราะว่านี่ซ้อม สิบจุดหก นะแล้วไม่ต้องไปเครียดยิงฟงยิงไฟด้วยวันนี้รู้เรื่องเลยแหละป่ะเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่ง วันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันบริจาคตังมาคนละนิดละหน่อย เพราะอะไรรู้ไหม กูจะไปซื้อเทอร์โบให้พี่เอ มีแต่ปัญหาคันนี้มีแต่เทอร์โบ รวมตังกันไปซื้อเทอร์โบให้พี่เอกันเลยดีกว่าป่ะ สวัสดีพี่เอ เฮ้ยเมื่อกี้นี่ผมขอให้เพื่อนๆมาเฮ้ยแปลงนู้นดีกว่าหน้ารถดีกว่า ผมขอให้เพื่อนๆเนี่ยเรียรายตังกันซื้อเทอร์โบ จะมาซื้อให้คันนี้ขาดบ่อยจริงๆ
วันนี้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 กลัวมากี่ลูก สี่ลูก
จริงดิ
จริง
เครื่องเนี่ยโตโยต้าบอกเลยไม่มีพัง
ไม่พังเครื่องเครื่องเหนียว
แต่เทอร์โบเนี่ยแหมมันต้องเข้าใจจริงๆเราเค้นกันสุดความสามารถ
ใช่ ขโมยขโมยคันข้างๆได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเอาเทอร์โบคันข้างๆมา
เออข้างๆเนี่ย
พี่มีสี่
ใช่
พี่จะขโมยเขาอีก
ใช่เพื่อกันไว้ก่อน
แสดงว่าพี่คิดว่ามันจะพังอีกแน่ๆโตต้านี่เครื่องทนมากน้อยไปไหนสำหรับพี่เอ๋ที่แบบ ใช้ทำทำโตต้ามานานมากเลย
โตต้าอ่าเอาจริงๆเลยนะ เครื่องหนึ่ง
อืม
เค ดี กับ
หนึ่ง จี ดี
หนึ่ง จี ดี เนี่ยก็คือหนึ่ง
อ่า
จี ดี ทนกว่าหนึ่ง เค ดี
อุ้ยหนึ่งเค
อ่าจริงๆใช่เดี๋ยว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 ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอันนี้จะเอาหนึ่งหนึ่งไอหนึ่ง
ดี ผมว่าทนแล้วนะพี่เอ๋ทำวีโก้เนี่ย
จี ดี เนี่ยมาทำเป็นเกียร์ซิ่งโบคู่เร็วๆนี้แหละ
อ่า เฮ้ย
เดี๋ยวคุยคุยกับแจ็คคุยกับแจ็คแล้วแจ็คแหลมบางอ่ะเออจะเอาอีกคันนั้นมา
อ๋อ พี่แจ๊คแหลมแหลมฉบังอ่า
เออจะเอาอีกคันนั้นมามาใส่มาใส่
ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง จี ดี ก็คือเครื่องเลโวไปทำรุ่นไหนโบใหญ่เกียร์ซิ่ง
ใช่ ใช่ ใช่จะมาวิ่งโชว์โชว์เล่นๆเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปหาที่อู่แล้วเฮ้ยเดี๋ยว
ให้เสร็จก่อนให้เสร็จก่อน
ประธานโทษอู่พี่ย้ายไปอยู่ตรงไหน
ที่เดิมที่เดิม
เอ้าที่เดิมอ่ะเมื่อกี้ย้ายไปแล้ว
ใช่ตรงใช่ตรงนั้นน้ำท่วมไง
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราต้อง
เออใช่
มีโปรเจกต์กันแล้วอ่า
ใช่
แล้ววันนี้เอาไงกับมันดี
ก็
แต่ไม่ต้องยิงฟงยิงไฟแล้วนี่
ไม่ไม่ใช่เราก็เหมือนเรามาซ้อมรถเพราะเราได้เก็บรถไอ้นี่ไงงานซุปอัพไง
อ่า
เออ
อ่าก็มาซ้อมไว้
ใช่
โอเค
เงียบไว้เงียบไว้จะขโมยขโมยรถข้างๆขโมยรถข้างๆรถรถช่างเบิร์ดจะขโมยรถช่างเบิร์ด
เทอร์โบ เออเทอร์โบ อ่ามีสี่ลูกจะไปขโมยอีกเป็นห้าลูกถามช่างข้างหลังนี่มันเปลี่ยนทันกันไหมนะประธานโทษก่อนครับพี่เอ๋ จะบ้าเอามาสี่ลูกสี่ลูกจริง สี่ลูกจริง ลบกันจริงๆเลยเทอร์โบเนี่ย อ่าต่อเนื่องกันเลย <laughs> คันนี้ ไอ้เบสทิ้งอีกแล้ว <laughs> กูไม่รู้จะสมน้ำหน้ายังไงดี เฮ้ยเราตะเบิดขับไว้สิบสองอะไรนะรอบไปแล้วสิบสองหกเออสิบสองแปด
แปดมั้ง แปดเป็นสองหกอะ
ก็ เราเราซ้อมเพิ่มเติมไหมวันนี้ไอ้เบสมันหลังจากมันทิ้งเราไป
นิดนึงพี่อยู่บ้านเราก็ลองขี่มาพี่
อ่า เฮ้ยแต่ประธานโทษ
เรื่องเรื่องขับแล้วมันนี่เหมือนเราไม่เคยขับที่เนี่ย
อืม
ตอนออกแค่เราออกแรงไปมันฟรีหมดพอฟรีปุ๊บเราส่วนเกียร์มันฮึบ อ่า
ให้พี่ให้พี่เบิร์ดบอกเทคนิคเพื่อนๆที่มาขับบุรีรัมย์หน่อยดีกว่าไหนๆก็พี่เบิร์ดขับแล้วอ่ะ
เอ่อเทคนิคกันเหรอ
อ่า
เราก็ต้อง track ที่บุรีรัมย์เนี่ยมันเหมือนกับอันเนี้ยมันไม่ใช่รายการใหญ่มันก็จะน่าจะค่อนข้างลื่น
อ่า อืม
เวลาออกตัวเราก็ต้องเหมือนอมคลัตช์นิดนึงอะพี่ แล้วเราก็ต้อง ประคองดูว่ารถเราอะกำลังเครื่องเราเยอะขนาดไหนถ้าเราพอเราอมพอออกปุ๊บถ้าเราสวนคันเร่งเร็วอะถ้าล้อมันฟรีอะแม่งเวลาเราสวนเกียร์ต่อไปอะสมมติเราออกเกียร์สองแล้วพอเรา
อืม
สามเข้าปุ๊บอะ ถ้าล้อเกียร์สองมันฟรีอยู่พอเราสามเข้าอะมันก็ฟรีต่อเลยพี่อ่าเหมือนคราวแล้วที่ผมขับอะคือเป็นแม่งไงที่เราไปจับอาการแล้วแม่งคือเกียร์สามแล้วโอ้แม่งพลาดแล้วไม่ใช่แล้ว
อื ม อ่า คือแสดงว่า track ที่ลื่นเนี่ยเราชักคลัตช์ตูมไม่ได้
ใช่
เราต้องให้มันมีสลิปนิดนึงให้มันค่อยๆจับ
ใช่ อ่า
แล้วก็ต่อเนื่องไปอีกแต่ถ้าลื่นตั้งแต่แรกเนี่ย
ใช่ มันยากเลยพี่นะ
ใช่ป่ะ
ใช่เพราะว่าพวกเนี้ยกล่องมันเป็น
อ๋อคือมันจะลื่นทั้งหมดถูกต้องไหม
stand พอเรายกคันเร่งมันจะลงเร็วแล้วพอส่วนใหม่ด้วยเทอร์โบมันใหญ่บางทีมันติดช้าอะไรเงี้ย
อ่า เออ
แต่มันก็ต้องแล้วแต่อาการรถแต่ละคันเลยพี่อันเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
อันเนี้ยมันเหมือนอยู่ที่ sense ของคนขับเลย
อื
อ่าซึ่งอันเนี้ย
ม มันจะยากยากกูนี่แหละ
รถพวกเนี้ยแม่งยากที่คนขับจริงพี่อ่าแล้วดีที่สุดอะคือมันต้องซ้อมบ่อยๆอ่าแต่คันนี้ด้วยความที่แม่งบุรีรัมย์มันไกลจากบ้านเราเราไม่ได้มาซ้อมบ่อยๆ
<laughs> เออ โอ้ อ่า เฮ้ยแต่ถ้าของห้าก็เชี่ยวอยู่เราก็เชี่ยวอยู่ถูกต้องไหม
ก็ต้อง ก็ต้องวัดดวง ก็พอได้พี่อ่าก็ต้องวัดดวงเอาพี่ว่าจังหวะตอนนั้นที่เราขี่จริงๆอ่ะมัน
เออของห้าก็พอได้ อ่าบางทีมันอาจจะ
เราจะปรับตัวได้ทันแค่ไหน
มันอาจจะพอดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่
โอเค
มันจะมันจะไม่เหมือนคนที่อย่างพวกพี่เอไอ้จ๊อบอะไรเงี้ยอ่าน่ะแม่งมันขับอยู่ประจำมันรู้
อืม นักขับหัวแถวอ่า เขาได้หมดเอาแท็กมาท่าไหนได้หมดถูกต้องมาแต่พี่เบิร์ดก็ขับน้อย
ใช่ ใช่
อ่า
อันนี้เราต้องยอมรับว่าเรามือสมัครเล่น
อันนี้ก็พี่เบิร์ดขับเองอีกแล้วนะครับเนื่องจากเบสติดภารกิจอยู่ที่คลองห้า
ใช่ ใช่ครับ
โอเควันนี้ให้กำลังใจช่างเบิร์ด
ขอบคุณครับ
นี่ฮะ ไปดูช่างเบิร์ดกันคำว่าขับเท่าไหร่เออ มาคันสุดท้ายปิดจ็อบเลยดีกว่า วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ อ่าเฮีย <laughs> นี่ สวัสดีช่างก้าครับ ชลบุรีเขาไปที่บ้านทำไมไปขับยังไงให้โดนแดก
ผม มันเสื่องหัวฉีด
เก๊
อ่า
ดื้อดื้อ
เด้อ
แต่พี่ก้าเนี่ยรอบรอบรอบต้นๆเริ่มหัวฉีดเริ่มตับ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 
มีอาการแล้วครับแต่
อันนั้นคืออะไรบอกเพื่อนๆนิดนึง
ก็เนื่องจากเอ่อคอยหัวฉีดมีปัญหาหน่อยแล้วก็ แท็กลื่นด้วยเนาะ
อืม
มันก็เลยบูทเปิดชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนยังไง
เออ <laughs> พอเปิดปั๊บลื่นทิ้งหมดเลยถูกต้องไหม
<laughs> ใช่ครับ
แล้ววันนี้ไม่ต้องกดดันบัตเทิงบัตเทิลแล้วคิดว่าเวลาจะวิ่งประมาณเท่าไหร่ เฮ้ยเราแชมป์เก่าสนามบุรีรัมย์นี่
ครับ
อ่า
ก็ เวลาก็แต่ด้วยคนขับไม่มีด้วยคนขับเก่าเต้าหู้ติดงานรันแดกวันนี้
โอ้ยวันนี้อ๋อวันนี้ชนงานรันแดกเนาะแล้วไงครับ
ใช่ พอดีมีน้อง M Project โคราช M โคราช
เอ็มโปรเจกต์โคราช
M Project ดี
อ่าโคราชมาขับให้
ครับ
ก็มาเชียร์พี่ก้าแล้วกัน
ครับผมจะทำให้ดีที่สุดฝากเชียร์
โอเค อ่าฝากเพื่อนๆหน่อยฝากเพื่อนๆหน่อยอ่า
ฝากเชียร์ช่างกล้าชลบุรีด้วยครับ
อ่า
วันนี้ขอให้มีเวลาให้สวยแต่เมื่อคืนเกียร์แตกเพิ่งทำเสร็จ
อ่า เอาเลยโอเคได้นี่ผมครับพี่ก้า
ครับสวัสดีครับ
นี่ฮะก็เรามาพูดคุยกับนักแข่งแล้วกันวันนี้ก็น่าจะครบแล้ว แต่ขาดจ็อบมนตรีน่าจะติดภารกิจก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการแข่งขันเลยว่า จะเป็นยังไง ป่ะไปดูกัน
เนี่ย
ยืนสามแล้ว
ยังไงมีอันดับอยู่แล้ว
คันสุดท้ายของซูเปอร์รีโวบิ๊กเทนะ ไทยจิตเจริญดีเซลครับ
โอ้เป๋เลยเป๋เลย
คันสุดท้ายของค่ำคืนนี้ฮะ
ลุ้นเอาว่าจะได้สองหรือสามครับกับไทยจิตเจริญดีเซลครับ
ต้องเร็วกว่า สิบจุดสี่ ครับ
อันนั้นคือหนึ่งเลย
อ่ายืนหนึ่งเลยฮะ นี่ครับใจเย็นๆครับออฟไทยจิตฮะ นักแข่งของเราฮะตอนนี้เริ่มทำความเข้าใจกับรถพอสมควรนะ เวลาดีขึ้นมาเรื่อยๆฮะ ดูแล้วน่าจะเร็วฮะสิบจุด กลางๆแน่นอนฮะ
ถ้าสิบหกก็ได้ที่สามนะครับ
อ่า
ถ้าสิบห้าก็ไปลุ้นกับเอเอา
ครับ
ลุ้นจุดหลัง
หวังหนึ่งเลยครับแบบนี้ผมว่านะฮะ ออกดีฮะห้อยแล้วไม่ทันนะ
ไม่ไม่แล้วครับดูแล้วฮะ
ห้อยแบบนี้สิบไปปลายแน่นอนนะ แต่ท้ายยังเดินอยู่นะ นอนไงกูบอกแล้ว
เฮ้ย อะไรสิบจุดสี่ห้าเก้า ครับยังไงเดี๋ยวดูเช็คหน่อย
สิบจุดสี่ห้าเก้า ครับ
ที่สองครับยังไม่เป็นทางการที่สองนะฮะต่อจากท่านแจ็ควิญญาแพทย์เอฮะเอยังไงครับ
พี่เอ๋ล่วงแล้วครับ
โอ้ลูกพี่กูแต่สุดท้ายเอก็ยังได้ที่สามครับ
อ่า
ยังติดที่สามอยู่โอ้โหดูดิ
แต่ในมุมมองผมนะครับตอนนี้ครับอันดับหนึ่งและสองเป็น
ท่านแจ็ควิญญาแพรก
เลโวบิ๊กเทนเจนที่สองแล้วพี่เอก
เออ ใช่เป็นเจนสองไปแล้วครับ
เป็นเจนสองที่ทำเวลาได้ สิบจุดสี่ ทั้งหมดเลยครับ
โอ้
ถือว่าดีฮะสำหรับไทยกิจเจริญดีเซลในรันนี้ครับต้องยอมครับ
ครับผม
จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ฮะก็สนุกสุดมันกันเลยทีเดียวครับกับ ซูเปอร์รีโวบิ๊กเทนนะฮะก็สรุปคร่าวๆฮะอันดับหนึ่งนะก็จะเป็นช่างแจ็คบางยาแพรกครับอันดับสองครับไทยกิจเจริญดีเซลอันดับสามเอเทอร์โบนครปฐมฮะต้องยินดีกับ รถ ที่ได้รางวัลในวันนี้ด้วยครับก็ต้องคุณครับกิจกรรมทางโตโยต้าฮะที่จัดกิจกรรมแบบดีๆแบบนี้ขึ้นมาฮะให้สำหรับชาวพวกเราดีเซลสายซิ่งฮะเพื่อได้มีกิจกรรมกันในการแข่งขันฮะแล้วก็นี่ครับ ก็เข้าสู่ปีใหม่กันแล้วก็ Happy New Year เพื่อนๆทุกคนฮะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กันฮะ ให้กับพวกเราชาว Drag Diesel กันตลอดมาฮะเจอกันใหม่ อี พี หน้าฮะเราจะไปที่ไหนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดี อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เจอใหม่ อี พี หน้าไป